ขาวอวบ ฮอนด้า Mobilio RS
คันนี้ ปี สองศูนย์หนึ่งห้า ครับ
ค่ะ
ถึงวันนี้ก็ แปด ปีเนาะ
อือหือ
สภาพคันนี้ต้องบอกเลยครับว่า ถ้าไม่นับปีจะไม่อยากเชื่อเลย เนียบกิ๊บกิ๊บครับ
ใช่แล้วค่ะ ภายในดำหล่อๆค่ะ มาดูห้องเครื่องกันค่ะ
สภาพเครื่องยนต์อันนี้ติดติดเครื่องอยู่เนาะ
ใช่แล้ว
ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าฟังครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ฟังครับฟัง
เสียงนิ่งมาก
ใช่นิ่งๆเงียบๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตัวเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อย cc เนาะ
ใช่แล้ว
เครื่องยนต์ตัวนี้ใช้กับหลายๆรุ่นเลย Jazz City Mobilio ต่างๆหลายรุ่นครับ
ใช่ค่ะ
บอกหลายรุ่นเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
ลูกค้าได้รู้อะไรอะไรต่างหาง่ายรถตลาดพวกนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยครับสบายๆครับ
ใช่แล้วค่ะ
สิ่งที่น้องถ่ายอยู่สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลย
ใช่แล้ว
นะครับและก็อีกเรื่องนึง
ค่ะ
ไม่เคยติดแก๊สล้านเปอร์เซ็นต์
ใช
ถ้าพบว่าเค่ยติดแก๊สยินดีซื้อคืนเต็มจำนวน และรถทุกคันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยก่อนส่งมอบครับ
ใช่แล้วค่ะ ล้อสวยๆเลยค่ะ สเปคจากโรงงาน กล้องมองถอยมีครบค่ะ นี่เลย
เห็นเปล่า
เห็นชัดเจน
อยากชัดเจนกว่านี้ป่ะ
ค่ะ
มาดูตัวจริงครับ
โอเค แอร์หนาวๆค่ะ ดูจากน้ำพื้นแอร์ได้เลย
เมื่อกี้ตอนที่เราถ่ายกล้องมองถอยอะครับ
ค่ะ
น้องแอดมินบอกว่าอะไรนะ ให้มาดูที่เต็นท์ก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
อ่ะพี่ถามหน่อย
อือหือ
ถ้าลูกค้าไม่สะดวกทำไง
ก็
ไม่ยากครับเพราะว่าวันนี้การซื้อรถแบบส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านเนี่ย
อือหือ
มันเป็นเรื่องที่ปกติ แบบไม่ได้น่าตื่นเต้นอีกต่อไปละ
ใช่แล้วค่ะ
จริงๆมันปกติมาตั้งนานแล้วครับ
ถูกต้อง
มาดูกันต่อครับ
สภาพเบาะนะคะ เลี่ยมๆเลย
คันนี้ภายในไม่มีช้ำเลยครับ
ใช่แล้ว
เจ้าของเดิม คือใช้รถมาดีครับดีเลยแหละ
ถูกต้อง
น้องตั้งใจมากนะครับในการที่ก้มลงไปแหงนถ่ายแอร์หลังคาครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ภายในจริงๆก็คล้ายๆแจ๊สนะพูดถึงอะ
ใช่
แต่ว่าได้พื้นที่ใช้สอย นะครับที่มากกว่าเนาะ
ใช่แล้ว ดูนิ้วปีศาจนะคะ
เห็นไหมครับ
<laughs> แอร์หลังคาสำหรับผู้โดยสารตอนหลังจ้า
จริงๆไม่อยากเรียกผู้โดยสารครับ
ทำไมคะ
มันเรียกว่ามันเหมือนเป็นรถประจำทางไงก็ไม่รู้ เรียกว่าแอร์หลังคาสำหรับญาติโยมข้างหลังแล้วกันเนาะ
ดี
โอเคป่ะเพื่อนฝูง
ค่ะ
family เนาะ
จริง
เอ่อถ่ายอยู่ใช่ป่ะโอเค
ใช่ค่ะ
มาตัวเนี้ยก็เวลาเข้าออกนะครับเผื่อจะเข้าออกด้านหลังอะนะครับก็ปรับหมุนอย่างนี้
ใช่ อ่าฮะ
ปึ๊บอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
โอเคแล้วเราไปดูด้านหลังกันต่อครับ เอาละครับเราพักนะครับเรามาดูรายการ Discovery Channel เหรอ
ใช่
เรามาดูสารคดีกันดีกว่าครับ
สบายมากค่ะ
นอนสบายใช่เปล่า
ใช่แล้ว
นะครับ เรามาดูสารคดีนะครับ นอนสบายเนาะเบาะหลังเนาะ
มาก
เบาะแถวสามนะ
ใช่แล้ว
น่าจะสบายจริงครับดูจากรอยยิ้มนะครับ
ใช่ นี่ค่ะ
มีเพลทให้ระวังนะครับเหยียบเท้าเนาะ
ใช่แล้ว
ส่วนเบาะแถวสองจะบอกว่ามันนั่งสบายมันลุกนั่งเข้าออกสบายเพราะประตูของ Mobilio อะครับ
ค่ะ
บานเบ้อเร่อเลย
จริง
เออใหญ่มากอ่ะส้มเดี๋ยวถ่ายปะ
ดีค่ะ ประตูบาร์เบลเลอร์เลย
<laughs> เบ้อเริ่มเลยครับ
ใช่
อาร์ เอส
ใช่แล้ว
กลัวไม่รู้เป็นตัวท็อปครับ สัญลักษณ์ตัวเบ้อเร่อเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
ภายในดำเนี่ยมันดูสปอร์ต
ใช่แล้ว
เนอะ
ค่ะ
โอเคถาดท้ายต่างๆสภาพโคตรดีเลย นะดูได้เลยล่ะมาแล้วเดี๋ยวพี่แกะให้ดูยันซีเลยมา
ค่ะ โอเค
มา
มาดูกันค่ะ
โอเคนี่ไม่ต้องตัดช็อตยาวเลยเห็นไหม
นี่
ซีลท้ายเดิมๆเลย
ใช่แล้ว
โอเค
ค่าตัวนอนเท่าไหร่พี่อ้น
สามหกแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ ออกรถ แปดพันแปดร้อย บาทสำหรับลูกค้าประวัติปกติเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
นะครับกรณีผ่อนเนาะออกรถ แปดพันแปดร้อย ส่งหกปีเดือนละ เจ็ดพันสองร้อย บาท เบอร์โทรพี่อ้นนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ครับและน้องแอดมินส้มครับ
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ สามสามห้า เจ็ดสามหนึ่งสาม
รถบ้านเรามาน้อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บุยบุย